จุจานไม่เกรงใจใครไปกับ Ford Ranger คันนี้ค่ะสำหรับวันนี้เราอยู่กันที่โชว์รูม Ford ราชพฤกษ์พระราม ห้า อีกเช่นเคยค่ะ พบกับน้องรัตตี้ที่ปรึกษาการขายจาก Ford พระราม ห้า ค่ะ วันนี้นะคะรัฐก็มีรถหล่อๆ มาแนะนำและนำเสนอคุณลูกค้าทุกท่านอีกเช่นเคยค่ะสำหรับวันนี้เราอยู่กันที่เจ้าตัว Ford Ranger Standard Cab เอ็กซ์ อาร์ สี่คูณสี่ โฟร์ Wheel คันนี้นะคะ สงวนราคาอยู่ที่ เจ็ดแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพัน บาทเท่านั้นค่ะคันนี้จะเป็นตัวตอนเดียวหล่อๆแบบนี้เลยนะคะ ลูกค้าอาจจะไม่ได้คุ้นหน้าคุ้นตามาก แต่ว่าคันนี้เรายังมีผลิตและขายกันอยู่นะคะ และคันนี้ก็จะเป็นรถส่งมอบของคุณลูกค้าคนสำคัญของเราค่ะ คันนี้นะคะจะเป็นตัวตอนเดียวที่ชุดแต่งเต็มรอบคัน เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ว่าชุดแต่งคันนี้มีอะไรบ้างนะคะ จุดแรกเลยค่ะ ขออนุญาตในส่วนของตัวกระจังหน้านะคะ คันนี้ค่ะกระจังหน้าจะเป็นคำว่า F O R D พร้อมไฟ สาม จุดหล่อๆแบบนี้เลยนะคะลูกค้าสามารถ request ได้นะว่าอยากแต่งประมาณไหน แจ้งน้องรัฐได้เลยนะคะ ถัดไปค่ะจะเป็นในส่วนตัวกันชนเหล็กด้านหน้าอย่างนี้ค่ะ ตัว OUTLANDER อืมแข็งแรงแบบ อู้แข็งมากค่ะพี่หล่อๆแบบนี้เลยนะคะ ถัดไปนะคะ ขออนุญาตไปตัวด้านข้างค่ะ สำหรับด้านข้างนะคะ มาพร้อมกับตัวแม็กยางหล่อๆแบบนี้เลยนะคะ แม็กนะคะจะเป็นของตัวแวมไพร์แล้วก็ยางมาพร้อมรัดด้วยยางซูแม็กนะคะ หล่อๆและออฟโรดแบบนี้เลยนะคะอ่าถัดไปค่ะ บันไดข้าง ลูกค้า request เลยว่าขอบันไดข้างเหล็กแบบนี้ นี่หล่อๆแบบนี้เลยนะคะ รับกับตัวชุดแต่งและที่สำคัญค่ะ ตัวรถสีขาวตัดกับชุดแต่งมากๆเลยนะคะ ต่อไปค่ะมาในส่วนตัวคอกของ OUTLANDER ลูกค้าบางท่านถามน้องรัฐว่า ถ้าตัวตอนเดียวจะแต่งยังไงได้บ้าง แต่งแบบนี้ได้เลยนะคะหล่อๆแบบนี้เลยอ่าแข็งแรงนะใช้งานได้จริงค่ะพี่ ถัดไปค่ะจะเป็นในส่วนตัวกันชนเหล็กด้านหลังนะคะ กันชนท้ายเหล็กนะคะ จะเป็นของ OUTLANDER เช่นกัน ลูกค้าเคสนี้ request ว่าขอชุดแต่ง OUTLANDER รอบคันนะคะหล่อๆแบบนี้ได้เลยนะคะ และลูกค้าท่านใดนะคะที่อยู่ในละแวกนี้นะคะ อยากเข้ามาดูตัวรถจริง สามารถเข้ามาดูตัวรถได้ที่ Ford ราชพฤกษ์พระราม ห้า หรือว่าติดต่อน้องรัตตี้ได้เลยนะคะ ที่ ศูนย์ เก้า ห้า ห้า สอง ห้า เก้า หนึ่ง สาม เจ็ด เดี๋ยวเราไปดูด้านในกันอีกรอบค่ะอ่าขออนุญาตนะคะ ภายในนั่งสบายนะคะ นั่งสบายสามารถปรับได้อ่าปรับเอนได้นะคะ แล้วก็มีหน้าจอตัวซิงค์ขนาดใหญ่ด้วยนะคะพวงมาลัยค่อนข้างเบาเลยนะคะอ่าภายในก็ค่อนข้างกว้างแล้วก็ถือว่าโอเคเลยนะสำหรับตัวตอนเดียวนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจก็แวะเข้ามาดูตัวรถจริงได้นะคะ และที่สำคัญค่ะลูกค้า อ่าณตอนนี้นะคะจะมีลูกค้าทั้งแบบหน้าร้านออนไลน์เข้ามาค่อนข้างเยอะ ลูกค้าสอบถามน้องรัฐเข้ามาเยอะมากเลย ถ้าเกิดพี่อยู่ต่างจังหวัดทำยังไงได้บ้างน้องรัฐในเรื่องของตัวไฟแนนซ์นะคะ อยากจะบอกลูกค้าว่าถ้าในเรื่องของตัวไฟแนนซ์ลูกค้าไม่ต้องกังวลเลยนะ ถ้าลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดค่ะ ของเรานะคะจะมีเจ้าหน้าที่วิเคราะห์สินเชื่อและ marketing ค่ะ ประจำทุกจังหวัดคอยให้บริการลูกค้าถึงหน้าบ้านเลยนะคะ ลูกค้าไม่ต้องกังวลลูกค้าอยู่ที่บ้านได้เลยเดี๋ยวเราไปดูแลให้ถึงหน้าบ้านนะคะ และบริการส่งมอบเรามีให้เช่นกันนะคะ เวลาในการเซ็นไฟแนนซ์นะคะแล้วก็ ถามว่าในการเซ็นไฟแนนซ์รอเอกสารแล้วก็รอผลนานไหมตั้งแจ้งอย่างนี้ค่ะว่าต่างจังหวัดรอไม่นานนะคะ ถ้า ในเรื่องของตัว ไฟแนนซ์รอไม่นาน แล้วก็หลังไฟแนนซ์ผ่านเราติดตั้งตัวรถไม่นานค่ะ และชุดแต่งเรามีให้เลือกค่อนข้างเยอะ ถ้าลูกค้าสนใจยังไงก็ทักเข้ามาสอบถาม หรืออยากแต่งประมาณไหนสอบถามน้องรัฐได้เลยนะคะ ไม่ว่าลูกค้าจะตั้งงบประมาณเท่าไหร่ค่ะ เรามีโปรโมชั่นค่อนข้างเยอะนะคะ ยังไงเรายินดีแล้วก็ดูแลลูกค้าทุกท่านค่ะสำหรับวันนี้ก็ขออนุญาตลาไปก่อนแล้วก็เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้น้องรัฐขออนุญาตลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ